<coughs> กราบสวัสดีกับสวัสดีครับผม สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 5 พฤษภาคมนะครับเนาะ มันนี่ขี่รถมายามหลงมายามหนงยามหนูครับโอ้ยนะครับมันบ่ทันคล่องกับมันบ่ได้แก้นะครับเนาะชีวิตนี้มันเยอะถ้าเราไม่ได้แก้ของครับผมนี่ล่ะตื่นขึ้นมาสีขี้ตาลุยๆครับผมก็เลยโอ้ขี่มาพอตาเวนขึ้นตะเวนนะครับเนาะพระอาทิตย์ตอนเช้าครับนี่ล่ะก็เลยเก็บบรรยากาศพระอาทิตย์ตอนเช้ากำลังขึ้นให้มาฝากพี่ฝากน้องครับผมโอ้ยเนาะเนาะเนาะสิขอตั้งกล้องนะครับผมก็สินั่งเบิ่งนำกันนี่แหละครับเนาะเบิ่งเลยครับเหลี่ยมมองมองอยู่เข้าว่าเนาะ เบิ่งนี่ครับโอ้เดี๋ยวบักอย่างไงเด้อ นี่แหละเขาว่าตื่นขึ้นมาสีขี้ตาลุยๆครับผมโอ้ยเนาะ หาเวียกหางานที่แต่ละมื้อนะครับเนาะ อย่างที่ผมบอกนะครับแต่ละมื้อต้องมีเงินเข้ากระเป๋าครับผมไม่ว่านิดหรือน้อยหรือว่าร้อยหรือ5 บาท 10 บาทต้องมีครับผมผมต้องเป็นสั่งนะครับผมเนาะ นับไปใส่กันเลยนะครับเราพูดอะไรกระดังกระซังนะโอ้ยนี่ครับลิ้นพันกันครับมันไม่ได้แก้ของอย่างที่บอกครับผมแต่ละมื้อครับต้องให้มีเงินเข้ากระเป๋าอย่างน้อยก็มื้อละ5 บาท 10 บาทก็ยังดีครับผมแล้วคุณได้ล่ะคุณเสียเอ้าคุณเอาไปเฮ็ดหยังเด้อของคุณก็มาเป็นความสุขของคุณครับขัดคุณบ่มีเงินเข้ากระเป๋าแต่ละมื้อนี่โอ้รับรองว่าบ่มีกินครับผม <laughs> บ่ว่ากันนะครับหางานที่มันได้ครับผม <coughs> ได้นิดได้หน่อยได้ร้อยได้5ได้10ได้บาทเก็บครับผมบ่เก็บก็ได้กินก็ได้ครับขอให้ได้มีเข้ากระเป๋าครับผมผมใช้ชีวิตจังซี่เด้อครับเนาะถึงผมสิบ่มีเงินเก็บผมก็มีความสุขครับผมเพราะผมมีเงินเข้ากระเป๋าซุมื้อครับผม ผมสิขอตั้งกล้องไว้จังซี่นะครับเนาะเบิ่งเพิ่นว่าดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับแล้วก็ผมสิย่างเลาะๆนำหมู่เรียครับเนาะ เพิ่นว่าเก็บบรรยากาศตอนพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าๆครับผมเนาะผมย่างเด้อครับผมตั้งกล้องเด้อครับเนาะ ก็สิถือไปนำมันเป็นภาพที่บ่สวยนะครับเนาะ ขอตั้งกล้องไว้จัก10 นาทีนะครับเนาะ <coughs>
ดินหน้าอย่างแข็งแรงอีกครั้งกับโครงการสินเชื่อ ESG Reopen สำหรับธุรกิจโรงแรม ธุรกิจร้านอาหาร ธุรกิจที่เป็นส่วนกลางและตลาดท้องถิ่นวงเงินกู้สูงสุด 5 ล้านบาท ดอกเบี้ยคงที่ปีแรก 3.99% ผ่อนนานสูงสุด 10 ปี ช่วยให้ธุรกิจท่องเที่ยวของคุณเดินหน้าต่อได้อย่างมั่นคง ยื่นขอสินเชื่อได้แล้ววันนี้ 30 ธันวาคม 2566 ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคมเงื่อนไขและข้อจำกัดกำหนด
สบู่มาดามหลุยกับครั้งแรกของสบู่กลีเซอรีนแท้100%สูตรสีส้มและวิตามิน C and E ช่วยลดจุดด่างดำให้ผิวแลดูกระจ่างใส ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายแถมฟรีตะข่ายตีฟอง มีจำหน่ายแล้วที่7-Eleven ทุกสาขา และร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ นี่เปาวลีนะคะ เวลาทุกคนเลือกนมเปรี้ยว อย่าลืมดูให้ดีๆนะ ดูตรงไหนอะดูให้ดีๆ ดูที่ฉลาก ดูนมเปรี้ยว มี WD Light สูตรน้ำตาล
ให้เขาตอบว่า
ว่าอย่าง
0.1%และดูที่
ว่าถืออยู่ใต้หันละ
จุลินทรีย์โปรไบโอติกด้วยนะ
ต้องถือที่มือแล้วนะ
เข้าใจแล้วจ้าเปาวลีขอย้ำอีกทีนะคะ
ไปหากินไสวะ
ดูประโยชน์ดีๆกินดีไลท์สูตรน้ำตาล 0.1% นะจ๊ะอร่อยหวานจากหญ้าหวานธรรมชา
เมื่อคนที่หันได้หัว คนมันกินนะมันถือมันใส่แซ่บมันต้องกินละ นี่ตัวนึงมันใส่ดี
ติควรกินอาหารหลากหลายครบ5หมู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมเป็นประจำ สบู่มาดามหลุยกับครั้งแรกของสบู่กลีเซอรีนแท้100%สูตรสีส้มและวิตามิน
มันมีน้ำเนาะมันมีน้ำมันอาศัยกินได้
C and E ช่วยลดจุดด่างดำให้ผิวแลดูกระจ่างใส ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย
หากินได้
มันได้ดีแค่นี้
แถมฟรีตะข่ายตีฟอง มีจำหน่ายแล้วที่7-Eleven ทุกสาขาและร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ
กินแล้ว
บำรุงร่างกายด้วยเฮโมวิโกวันละ
ครับใช่ครับ
แม่น
หน้าเพจตำรวจชื่อว่าสืบนครบาลได้ออกคำเตือนประชาชนในยุคออนไลน์ได้ระบุถึงเรื่องของการกำหนดรหัสผ่านและพาสเวิร์ดในบัญชีผู้ใช้ออนไลน์ต่างๆ
แล้วมันก็หลายมือแล้วที่ตามมือแล้วมันถือที่นี่ไงโอ้เราสวดบุญเพิ่นนั่น ไม่อยู่
รวมทั้งการทำธุรกรรมผ่านธนาคาร หลังพบว่าคนส่วนใหญ่ยังคงใช้รหัสผ่านที่เดาได้ง่ายและใช้รหัสซ้ำๆกันในหลายบัญชี
ตัวใหญ่เลยโอ้แม่จังของ
โดยขอให้อัปเดตหรือเปลี่ยนรหัสผ่านอยู่เสมอ ไม่ควรใช้ Wi-Fi สาธารณะ หากทำธุรกรรมการเงิน และควรใช้การยืนยันตัวเองแบบ2ชั้น เพื่อป้องกันการถูกบุคคลอื่นถอดรหัส โดยพบว่าปัจจุบันการโจรกรรมรหัสนั้นสามารถทำได้ในเวลาภายใน1 วินาที
นายพูนพงษ์ ลีนาภากร ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าเปิดเผยว่าดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนเมษายนปรับสูงขึ้นอยู่ที่ระดับ 53.5 สูงสุดในรอบ 52 เดือน จากปัจจัยสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจภายในประเทศและบรรยากาศคึกคักช่วงการเลือกตั้ง ซึ่งปัจจัยทางการเมืองและการเลือกตั้งมีความสัมพันธ์ต่อความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่เพิ่มขึ้น เห็นได้จากเดือนมกราคมปีนี้ ผู้ตอบแบบสอบถามให้ความสำคัญปัจจัยทางการเมืองและการเลือกตั้งต่อความเชื่อมั่นเป็นอันดับที่ 7 จาก 9 ปัจจัย จากนั้นเมื่อก้าวเข้าสู่ช่วงเลือกตั้งเดือนเมษายน
พัดเดี๋ยวเราอยู่นอนอยู่เนาะ
ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 2 โดยพบว่ากลุ่มผู้อายุ
อยู่ได้ไปเตียไปผัดโอ้เสียบเลย
40-49 ปีมองว่าการเมืองและการเลือกตั้งเป็นปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อความเชื่อมั่นปรับเพิ่มขึ้นร้อยละ
หลายไหม
185 รองลงมาได้แก่กลุ่มอา อายุต่ำกว่า 20 ปี กลุ่มอายุ 50-59 ปี และกลุ่มอายุ 30-39 ปีตามลำดับ ธารพร ฤกษ์ดี รายงานค่ะ
และมาตรวจสอบสภาพอากาศวันนี้ครับ ร่องตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางแห่งเกิดขึ้น ขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่อาจเกิดขึ้น สำหรับภาคใต้จะมีฝนตกหนักบางแห่ง
มีปลาขอนเด้น่ะ
ทะเลอันดามันมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร
ปลาขอนมีเด้
นี่ดีมั้ยวะ
ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
ปลาคอมันไปตั้งแต่สานี่มันไปหั่น
และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้า
น้ำบก
อยู่ยางผมจังน้อยได้มันเขา
คะนอง ส่วน
แม่น
กล้องจังน้อยได้หนึ่งไหม
นครและปริมณฑล
เออนี่ยาง
ก็เร็วมาเอาเรื่อยตัว
เออนี่แหละยางเขากล้องจังน้อยนะ
กลางวัน
เออสิตัวเนาะนั่นยางไว้เอออันนี้ละ ถ่ายวิดีโอไว้ได้
โอ้ ถ่ายไว้บ่
แมน นี่ไหมใช่เว่าไงตรงเว็บมันขึ้นนี่แต่นี่โห
โอ้
ยางเห็นยางหัวไปเลย ยางเขากล้องเขาดูไงนี่
โลกโดยสมบูรณ์ด้วยนะ
มันอยู่ปล่อยปลาอย่างนี้ ฮะ ปล่อยปลาได้ไหม
ปลาเลย ปลานี่ยังก่อนว่า
ปล่อยปลาอย่างนี้
ของปล่อย
คุณประเสริฐ
ครับมันเอามาตั้งแต่ปลาขอนมันลงนี่หมดเลย
มันก็ปลาขวดน้ำเน่า
ที่แรกมันมาเลี้ยงไว้กอไผ่ก่อน บ้านนี้มันกอไผ่น้ำบกอยู่กอไผ่นี่มันสาน้อยมัน
ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงของกองทัพบกนำเสนอสาระ
ว่าได้ใบไผ่ลงหลายมันก็เอาปลาจากนี้
ข่าวสารบันเทิงเพื่อความมั่นคง
ว่าหันยังบ่มันเห็นหนู
และความปลอดภัยสาธารณะ
แต่ว่าผลน้ำมันนี่ไปเบิดได้บัดนี้
ไปเดี๋ยวเดียวนี่
ไปแล้วมันกันดีแล้วบัดนี้
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกองทัพภาคที่
ปลาไปแล้ว
กอง
2 FM 90.25
อันนี้
กอง
เมกะเฮิรตซ์
เดี๋ยวน้ำบกมา เดี๋ยวก็จะได้มีเงินซื้อต่อใส่ดินครับ เพื่อเอาไว้ก็บ่ได้เขาก็สามศอกก่อนนะ
อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ฟังที่รักและเคารพทุกท่าน
นี่เอาอีเซียนยันอยู่นะอยู่เนาะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องบริการความสุขยามเช้า
ลูกสาวก็ได้กินปลาดีกว่าว่า
นี่ไม่ได้เขาจุกเจเลยไม่ได้เป็นสมองสอนพวกไอ้เร็วด้วยนี่
วิทยุกองทัพบกควบคุม นำเสนอ
เออ
สาระข่าวสารบันเทิงเพื่อความมั่นคงและความปลอดภัยสาธารณะ กับห้องช่วงเวลาของรายการ
อุปกรณ์
มณฑลทหารบกที่ 15เพื่อประชาชน
ใส่เบ็ดอยู่แล้วมึงอยู่เนาะ ปลาบอกจากตานั่นเนาะโอ้ยเรื่องตัวใหญ่
สร้างสรรค์อำนวยการผลิตรายการนี้
ตานั่น
โดยท่านพลตรีชินวิทย์เจริญพิบูล
มีสารอะไรเรื่องหัน
ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่
นี่นี่
25 และผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงของกองทัพบกกรมทัพภาคที่
กดนี้
2 ค่ายวีรวัฒน์โยธิน
เก็บอันหกไว้
เห็นไหม
จังหวัดสุรินทร์
เก็บกระโปรงไม้มีเงาอยู่นี่
มาพร้อมกับสาระดีๆและข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร
นั่งเก็บเรื่องงามเลยเก็บชีวิตไปที่แม่พัดโอ้ครับ
กับห้องช่วงบริการความอ้อยหวานน้ำตาลสุรินทร์ โดยท่านยงยุทธเสถียรธีรกุล
ยามนั้นก็
MD ใหญ่บริษัทน้ำตาลสุรินทร์จำกัด
มันสุ่มนี่ก็เอาข้าวโพดมาปลูก ฝนตกใส่เดี๋ยวมันใหญ่ขึ้นก็ได้กิน
เนาะ ได้เนาะ
นี่ ได้บ่
ฮะ
การใส่ปุ๋ยเคมีที่ถูกต้องต้องทำเป็น
ถือบ่
โอ้ได้ถึงเลขคนนั้นก็
อย่างไร การใช้ปุ๋ยเคมีร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์คือวิธีที่ถูกต้องของชาวไร่อ้อย ใช้ปุ๋ยเคมีร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์ให้เหมาะสม กล่าวคือใช้ปุ๋ยเคมีเพิ่มธาตุอาหารพืชในดิน และใช้ปุ๋ยอินทรีย์เพื่อปรับปรุงดินให้กรอบและร่วนซุย และเพิ่มประสิทธิภาพให้พืชดื่ม และ
นี่ เอาอยู่ที่รีบ้าน ไอ้เดี๋ยวเบิ่งเนี่ยเท่าไหร่ <laughs> มาถึงบริวาลง YouTube เลยจะเป็นพระเอกหนังได้ป่ะท่านเนี่ย <laughs> โอ้ยมาดาโอ้
บริษัทน้ำตาลสุรินทร์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center โทร
ตำรวจเขายังเลยหรอ
084 475 6968 หรือศูนย์ส่งเสริมใกล้บ้าน
นั่นเลย
น้ำตาลที่ดีก็เหมือนเพชร เพชรที่ดีก็เหมือนน้ำตาล ต้องไม่มีตำหนิ ต้องใส ต้องเคลียร์ ทำไมล่ะ เพราะอะไรที่มันอยู่กับตัวเรา มันต้องมีคุณค่า ต้องแทบไม่มีสารตกค้าง ต้องพราว ต้องมีค่าให้กับต่างด้าว พราวดีที่มีค่าใหม่น้ำตาลทรายชนิดพิเศษขาวบริสุทธิ์พิเศษ มีค่าให้กับต่างด้าวพราวเรื่องแบบนี้รอไม่ได้ ความแตกต่างสู่ชีวิต คุณภาพบริการปตทสผสวัสดี
ไม่หยากับโรงงานน้ำตาลสุรินทร์ ก่อนเซ็นเอกสารส่งเสริมมีข้อแนะนำดังนี้ ชาวไร่ที่ขอส่งเสริมจากโรงงาน เช่น รับปุ๋ย ยา เงิน กิจกรรมการจัดการในไร่อ้อย หรือพันธุ์อ้อย จะมีเอกสารในการขอรับส่งเสริม ให้ชาวไร่ตรวจสอบข้อความในเอกสารว่า ก่อนที่ท่านจะเซ็นชื่อลงในเอกสารดังกล่าว ตัวอย่างเช่น 1. ปุ๋ย ยา อุปกรณ์ที่ไปรับที่ศูนย์หรือโรงงาน จะมีเอกสาร2ใบคือ ใบรับปุ๋ย ยา ใบรับสินเชื่อระยะสั้น และปัจจัยการปลูก หรือใบรับสินเชื่อระยะยาว และปัจจัยการเพาะปลูก 2. เงินกิจกรรมการจัดการในไร่อ้อย ใบรับสินเชื่อระยะสั้น และปัจจัยการเพาะปลูก หรือใบรับสินเชื่อระยะยาว และปัจจัยการเพาะปลูก เอกสารสัญญาประกอบการขอรับส่งเสริม 3. พันธุ์อ้อย ใบรับสินเชื่อระยะสั้น และปัจจัยการเพาะปลูก ชาวไร่ที่จะต้องส่งอ้อยในปี 2554/2555 นี้ ถ้าท่านใดยังไม่ทราบโควต้าการส่งอ้อย ให้รีบติดต่อขอรับโควต้าที่ศูนย์ส่งเสริม หรือติดต่อสอบถามที่โรงงานน้ำตาล และข้อสุดท้าย ควรขอเอกสารสำเนาไว้ทุกครั้งกับการลงนาม สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 044 551 600 ต่อ 108 หรือ call center โทร 084 475 6968 ด้วยความปรารถนาดีจากบริษัทน้ำตาลสุรินทร์
โอเคนะครับเนาะก็ได้เวลาพอสมควรแล้วที่ผมจะเมียเฮียนครับผมเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วครับผม ไปทำภารกิจอีกหลายอย่างครับผม สวัสดีผีเลียหำครับผมโอ้ยเลียหำปะนะจังไรนะเจ้านี่เอ้ยถ้าไม่จังไรก็ไม่ใช่ผมครับผมโอเคผมสวัสดีครับผม
ในชั่วโมงต่อไปนี้จะเป็น